They told me love like this ain't supposed to last. The seasons change and feelings go too fast. Remember when you said that I'm your better half?
สวัสดีครับ รับเข้าสู่รายการ อะไรวะ รายการชื่ออะไรนะ Beer Baiyoke Working Space <laughs> โอเค เบียร์ใบหยก Working Space นะครับ วันนี้ พอดีมาเป็นอารมณ์แบบมันจะมีวันเป็นบางวันที่ในอาทิตย์หนึ่งที่แบบเป็น CEO เข้ามาตรวจร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี activity หลายอย่างนะ เนี่ย ตอนนี้เป็นเส้นธนิยะ พอดีวันนี้ที่เข้ามาที่ธนิยะอีกรอบนึงเพราะว่าเราจะมาแก้ปัญหานิดนึงเพราะว่า นี่มันเงียบมากนะครับ แล้วก็มีร้านให้เช่าให้เซ้งเนี่ยเพียบเลย ร้านก็เจ๊งเพียบเลย แต่ของเราเนี่ยมีอยู่ตั้ง3ร้านนะ3ยี่ห้อเลยที่เห็นเนี่ยมียามะจังปีกไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีราเมง แล้วก็มีเจ๊แดงอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรานี้จะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
I ain't ready for love. Check it, yo. I ain't ready for that love or that convo.
มีตรวจโควิดกันนะ แล้วก็ ตรวจกันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ระบาดเยอะใช่ไหม เราไม่เคยมีประวัติว่าร้านเราติดกันในร้านเลยใช่ป่ะ ปกติเนี่ยมันจะมีคนติดโควิดใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยติดกันในร้านเลย เพราะเราออกกฎว่าห้ามกินข้าวด้วยกันในร้าน นี่เข้ามาดูว่า วันนี้ถามว่าเข้ามาทำอะไรบ้างดูเนี่ยช่วงก่อนเปิดร้าน ปกติทำอะไรบ้างนี่เป็นแคชเชียร์ทำอะไรบ้างแคชเชียร์
แคชเชียร์นับเงินทอนเปิดรอบเช็คระบบ
เงินทอนให้ครบ
POS ให้พร้อมขาย
ที่นี่เงินทอนเท่าไหร่หมื่นหรือ 20,000
เงินทอน20,000 ค่ะ
20,000นะ ทุกวันต้องมี20,000ในแคชเชียร์ถ้าไม่มีคือช็อต
ใช่ค่ะ
แล้วทำไง
จ่ายเอง
เจ้านายไม่ช่วยนะนี่เด็กเขาก็กินข้าวกันเตรียมทำซุปนี่จะมีทำซุป ข้างในก้าวมาทำซุปกี่โมงปกติตอนเช้า
ก็8 โมงเช้า
8 โมงเช้า8 โมงเช้าจะมีครัวมาก่อนเนาะ ครัวจะเข้ามาก่อนแล้วก็ทำซุป ซุปมีถ้าเพี้ยนก็ต้องแก้ เพี้ยนบ่อยไหม
ก็ มี
มีบ้างก็ต้องแก้ไขด้วยอุณหภูมิด้วยอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็จะมีเพราะร้านนี้ก็เป็นร้านที่เรานี่เรากี่ปีแล้วเนี่ย7 ปีนะร้านนี้7 ปีแล้วจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ เดี๋ยวจะต้อง renovate นะที่เนี่ยต้องปรับปรุงก็รอดูว่าจะปรับปรุงอะไรบ้างวันนี้ที่เข้ามาแก้ปัญหาคือเรื่องนี้อันนี้เป็น recipe ซูมได้นี่เลขาหวงสูตรเห็นไปก็ทำไม่ได้หรอก นี่ขนาดมี recipe ยังทำกันยังมีแบบเพี้ยนเลยนะเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องนี้วันนี้
Million years that I get what I want and let it disappear. But say, whoa, I ain't ready for love. I ain't ready
สุ่มเสียงเปล่าไปไหนมาเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ไม่ได้ถามว่าไม่ใช่ถามว่าไปเที่ยวมาหรือเปล่าถามว่าไปไหนมาเมื่อคืน เหรอแล้วก่อนมาทำงานทำอะไร ก็กลับอยู่บ้านแล้วคิดว่าตัวเองรอดไหม ไม่มีอาการโอเคเดี๋ยวนี้จะมาแก้ปัญหานิดนึงนะเรื่องราเมงก็คือเราเนี่ยมีสาขานี้กับที่สาขาสุขุมวิท39อยากจะเปิดเพิ่มแต่ว่าเนื่องด้วย เศรษฐกิจแล้วก็แต่ละ location มันก็มี กำลังซื้อต่างกันบาง location เนี่ยอาจจะ สูงไปนิดนึงถ้าเทียบแล้วก็บางทีอาจจะแบบ100 กว่าบาทอาจจะดีกว่าเราก็เลยจะมาแก้ปัญหาอย่างหนึ่งวันนี้ก็คือเราจะมาปรับตัวเมนูนี้หน่อยให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็ผู้หญิงทานได้ใครเคยเป็นมั่งจะกินราเมงแต่ว่า ถ้วยใหญ่ไปแล้วกินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่อยากกินนะอยากกินหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมาปรับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสูตรนี้มันเป็นสูตรที่แบบคนญี่ปุ่นเขาคิดชิดาซังเนี่ยคิดมาแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนี่70 ปีนะไซส์ถ้วยทุกอย่างนะ เราก็จะมาปรับเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเปิดแบบอาจจะเป็นตามหน้ามหาลัยหรือตามแบบตามแหล่งที่แบบมีคนอยู่ตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยอยากเปิดเยอะขึ้นนะแต่ก็ต้องมาแก้ไขต้องมา rebrand ก่อนนี่ก็คือเรียกง่ายๆคือเรา rebrand นั่นแหละ rebrand ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน
너는 내 취향 저격 내 취향 저격.
ถนนเส้นนี้คือถนนธนิยะใช่ไหมแล้วก็มีร้านที่แบบแต่ก่อนนี่คนจะเยอะมากเลยนะเนี่ยทุกวันนี้ก็มีรถวิ่งอยู่แต่ว่าคนจะน้อยแล้วก็เมื่อก่อนเขาจะเป็นบาร์คาราโอเกะให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมานั่ง drink กันอะไรกันเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้มา2 ปีนะมันก็จะมีร้านที่แบบเจ๊งไป อะไรหลายอย่างนะครับนี่เราก็พยายามดูว่าตรงไหนที่แบบเหมาะกับเราอาจจะมีขยับขยายหรือว่าเปิดร้านเพิ่มก็ค่อนข้างสวนทางนะทำไมถึงจะเปิดทั้งที่คนอื่นเขาปิดกันเนาะเราแค่คิดว่าบางทีในความมืดจะมีโอกาสอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าบางร้านเราเนี่ยอาจจะขายได้ตอนนี้ก็ยังพิจารณาอยู่แต่วันนี้ที่พามาดูแล้วก็เป็นเหมือนวันที่เข้ามาตรวจร้านเนี่ยนี่มาตรวจตั้งแต่เช้าก่อนร้านเปิดนะเราอยากจะ rebrand ร้านอุชิดายะราเมงเนี่ยชื่อก็เรียกยากเราอาจจะปรับชื่อหน่อยแต่ยังไม่บอกนะว่าชื่ออะไรจะมาปรับให้เป็นร้านที่เข้าถึงง่ายขึ้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยร้านเนี่ยจะอยู่ประมาณคนหนึ่งเข้ามากินร้านราเมงเนี่ยจะเสียตังค์ประมาณ300 บาทนะครับก็จะมีชาวญี่ปุ่นมากินซึ่งเขาไม่กระทบอยู่แล้วเขากินได้แล้วก็คนที่อยู่ย่านนี้ออฟฟิศหรือว่าคนที่รักในรสชาติของราเมงเนี่ยเขาก็จะมาทานกันมีลูกค้ามากินเยอะก็ไม่ได้มีใครบ่นว่าแพงนะครับ แต่พอเปิดไปสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากขยายเพิ่มขึ้น location นี้มันอาจจะขายได้เพราะว่านี่คือสีลมธนิยะค่าเช่าแพงทุกคนรู้ว่าของข้าวของแพงเนี่ยก็เปิดได้นะครับก็มีคนกินทุกวันนี้ก็มีคนกินคือยอดก็ไม่ได้ตกนะครับ แต่พอเราจะไปเปิดในสถานที่บางสถานที่เช่นหน้ามหาลัย เราอยากให้น้องๆน้องๆมหาลัยได้กินอย่างบางทีแบบน้องๆเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่เปิดร้านราเมงหน้ามหาลัยหน่อยอะไรเงี้ยเราแค่คิดว่าสมัยตอนที่เราเรียนมหาลัยเราก็ตังค์ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ายังไม่ทำงานฉะนั้นน้องๆที่เรียนอยู่มหาลัยตอนนี้ก็ยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่อยู่ยังไม่ทำงานเนาะก็อาจจะมีงบจำกัดอะไรเงี้ยเราก็เลยจะมา rebrand ให้มันดูเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับโดย มันต้องมีหลายวิธีนะเพราะนี่คือ10 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเราจะมาเปลี่ยนเนี่ยคือวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแบรนด์ตัวนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบฟันธงนะว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จหรือจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนฉะนั้นต้องมาลองมา test กันก่อนวันนี้นี่ก็เลยมาให้น้องเขาทำดูว่า ถ้าราเมงหน้าตาแบบนี้ราคาประมาณนี้เป็นไงบ้างจริงๆคือไม่ใช่ผม test คนเดียวนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเราเป็นหลักเราเอาลูกน้องเราเอาที่น้องที่ออฟฟิศเอา marketing มา test เอามาดูว่าเนี่ยถ้าประมาณเนี้ยมันจะมีตลาดกินไหมฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ยเราเปิดหน้ามหาลัยได้หน้าออฟฟิศนะหรือแบบออกไปตามชานเมืองได้ต่างจังหวัดได้เป็นราเมง100 ล้านแล้วกันวะดูฟุ้งนะ100 ล้านดูฟุ้งนะแต่จะทำจริงนะ มาติดตามชมกันต่อไปว่าทำได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไป test กันดูว่าเนี่ยหน้าตาแบบนี้ราคาแบบนี้มันจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับแต่คงไม่ถึงขนาดแบบราเมง59 บาทอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆคือเราก็มีจุดหนึ่งจุดยืนนะว่าจะบอกว่านักธุรกิจมันก็ต้องมีจุดยืนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเปลี่ยนไปทุกอย่างจนมันเสียความเป็นดั้งเดิมของมันผมก็จะไม่เปลี่ยนรสชาติที่มันมีเสน่ห์ของมันแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเช่นวัตถุดิบบางตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีเรื่อง food cost อะนะคือใครที่เปิดร้านอาหารจะรู้ดีว่าแบบว่ามันจะมีต้นทุนอะไรบ้างคือสุดท้ายแล้วผมว่ากำไรอย่างน้อยควรจะมีสัก 10% นะเนาะ กำไรในร้านควรจะมีสัก 10% พอ total ออกมาเสียค่าใช้จ่ายเสียค่านู่นนั่นนี่ 10% ก่อนภาษีอันนี้คือขั้นต่ำนะแต่จริงๆก็น้อยไป 10% นี่มันค่อนข้างบางนะครับบางทีมันไม่คุ้มกับต้องมีออฟฟิศมีแผนกนู้นแผนกนี้นี่ประเด็นคือทำยังไงให้ food cost เราต้องเริ่มจาก food cost ก่อนตั้งมาเท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกิน30บางที่นะบอกเลยบางที่บางร้านพวก chain ใหญ่อ่ะเขา food cost นะก็คือต้นทุนอาหารน่ะเขาแบบแค่แบบ10 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือแบบ20อันนี้สูงนะแล้วก็ค่าเช่าอีกค่าเช่านี้เป็นแสนนะไหนจะค่าเดินทางค่าขนส่งค่านู่นค่านี่ค่านั่นน่ะก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งเป็นมาซึ่งทำมาตลอดสมมติขายได้ร้านนึงก็ได้100,000ทุกวันนี้นะ แต่ตอนนี้เราจะเปิดร้านเพิ่มให้มันเขาเรียกว่าเป็นร้านที่เข้าถึงง่ายขึ้นแต่ประเด็นคือทำยังไงให้มันรักษาสเกลเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้ให้ได้เนี่ยอันนี้คือตอบโจทย์บิงว่าอย่างนี้อิ่มปะคือจริงๆอันนี้จะบอกว่ากินอันนี้กินอิ่มนะ
ถ้าเปลี่ยนถ้วยก็ เยอะอิ่มนะ
อันนี้กินอิ่มนะแต่ว่าจานมันดูเล็ก
อิ่ม มันร้อนนะคุณเบียร์เพราะเขาลวกชามก่อน
ใช่ คือไม่แน่ใจว่าราเมงนี้ถ้าเกิดแบบปรับเป็นไซส์นี้ลงมาแล้วรสชาติมันคงไม่เปลี่ยนเพราะว่าทำเหมือนเดิมตัวเหมือนเดิมคือเด็กพวกนี้ก็คือทำแบบนี้มา10 ปีไม่เคยเปลี่ยนนี่ตอนนี้เป็นวันปิดที่เปลี่ยนวันแรกตอนแรกขายเท่าไหร่นะอันเนี้ย
270
270นะเพราะด้วยแล้วต้นทุนสูงด้วยนะเพราะเป็นกุ้งเป็นมันกุ้งแล้วก็มีหมู มีอะไรหลายๆอย่าง เส้นนี่คือเส้นนี่ทำจากบริษัทญี่ปุ่นไม่ใช่แบบซื้ออันนี้ทำพิเศษนะครับก็เลยมันจะค่อนข้างแพงหน่อยเดี๋ยวหลายคนจะงงว่าทำไมราเมงต้องบอกแท้ๆของญี่ปุ่นอะแต่มันแพงซุปกระดูกหมูกระดูกใช้เท่าไหร่ใช่ไหมหมูนี่หมูเป็นชาชูแบบนี่ก็ซื้อจากบริษัทญี่ปุ่นอีกคือถ้าถามว่าอยากเปลี่ยนไหมก็ไม่อยากเปลี่ยนรสชาติไม่อยากเปลี่ยนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราจะขยายเพิ่มขึ้นแล้วก็เราไม่อยากให้มันแพงไม่อยากให้คนกินแพงเพราะว่าเนาะอย่างว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเขากินแล้วเขาก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหแม่งแพงกินไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ยคือราเมงเนี่ย ต้องถามก่อนลูกค้าที่เป็นผู้หญิงกินไม่หมดก็มีถูกไหมให้เขากินได้หลายอย่างกินเกี๊ยวซ่าได้กินไก่นัมบังได้ร้านเราไม่ได้มีแค่ราเมงอร่อยนึกออกไหมเรามีนัมบังมีทุกอย่างมีอะไรสลัดมีอะไรหลายอย่างเราก็ลดปริมาณลงมานิดนึง แต่ว่าคุณภาพไม่ลดนะแล้วก็ราคาก็ลงมาเป็นไง เฮ้ยเต้นให้ดูหน่อยดิ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับก็พยายาม มาถ่ายดูว่าเป็นเคสที่เราจะแก้ปัญหานะมันก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งมันร้านมันขยายไม่ได้อะมันติดตรงที่ยอดกำลังซื้อของบางพื้นที่เขาอาจจะไม่ใช้ spend money ถึงขนาดนี้ก็เลยคิดว่าเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ rebrand คือง่ายเราจะ rebrand ให้มันเข้าถึงง่ายทุกคนนั่นแหละเพราะว่าบอกตามตรงว่าสาขาเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเคยไปเปิดบูธบางจุดแล้วราคาประมาณเนี้ย มันขายไม่ค่อยได้เพราะว่าอาจจะแพงมีคนคอมเมนต์ว่าแพงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราจะมาแก้ไขกันดูว่าเราจะปรับอะไรได้บ้างเดี๋ยวคอยติดตามดูว่าจะไปถึงราเมง100 ล้านได้หรือเปล่า100 ล้านนะเว้ยทอง ไม่ใช่100 ล้าน ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย100 ล้านที่รอลิงเนี่ยง่ายไม่ยากถ้ารอเรือไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้นะรอลิงง่าย รอลิงไม่ยากนะ ก็มาติดตามชมกันต่อไปนะแต่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวไปถ่ายดูด้วยว่าจะเปิดตรงออนนุชเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันตอนเปิดนะครับบ๊ายบาย
잠시 말 좀 모르게 그 까칠한 말투는 어디서 또 배웠대. You work and walk and spit words like a boss.
ก็ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติเนาะทำมาค้าขายปกติแต่ว่าอยู่ในมาตรการที่ต้องป้องกันนะโควิดนะครับเรื่องวันนี้ก็อยากจะแชร์เรื่องราวให้ฟังว่าทำอะไรผมก็จะไม่ฝืนตลาดนะครับอย่างถ้าเกิดของแพงก็ไม่ควรไปขายในจุดที่แบบมันไม่สามารถขายของแพงได้นะแต่ตรงไหนสามารถขายของแพงได้ก็ขายได้อย่าเรียกว่าแพงเลยของที่เขาเรียกว่าต้นทุนแพงเนี่ยมันก็ต้องขายแพงเนาะนั่นก็ไม่ฝืนตลาดนะครับในสิ่งที่เขาขายกันได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องมีความแปลกใหม่นะต้องคิดให้มันมีอะไรพิเศษมีจุดเด่นนะครับ ก็ขออวยพรให้คนที่ทำธุรกิจอยู่ก็ประสบความสำเร็จนะทำมาค้าขายขึ้นนะครับแล้วก็เนี่ยเขาบอกประเทศจะเปิดแล้วก็ขอให้ ทุกคน ที่ทำงานเกี่ยวข้องหรือทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนี่ยก็ขอให้ได้ลูกค้าเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ ชาวอ่อนนุชทุกท่าน วันนี้ป้าแดงได้ มาขอฝากร้านส้มตำคอหมูย่างเจ๊แดงหน่อยนะคะ ช่วยมาอุดหนุนกันหน่อยนะคะ เยอะๆนะคะ
เราอยู่กับ น้องซาน้องการนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ มาถ่ายอะไรครับเนี่ย
มาถ่ายเปิดตัวร้านเจ๊แดงสาขาอ่อนนุชค่ะ
สาขาที่อะไรนะสาขาที่ 20 ละ20ละ
อ่ะ เท่าไหร่นะ 20แล้วเหรอ ไวมาก
นี่ 20ละใช่ใช่
ยินดีด้วยนะคะพี่เบียร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พอดีเขาทำรายการใหม่นะครับรายการชื่ออะไรจบได้ชื่อยัง
ยังไม่ได้ชื่อ
ไม่ได้ชื่อ
เมื่อวานให้คนดูอ่ะ
โอเคคือใจจริงๆจะบอกว่าคนที่ชอบอยากจะเติบโตในชีวิตการงานนะครับแล้วก็อยากเปิดร้านอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเนี่ยดูช่องนี้เลยนะเพราะเราดูตลอดเหมือนกันเปิดร้านเขาพาไปดูถึงเนี่ยเขาเปิดร้านชานมแบร์เฮาส์เนาะเขาพาดูถึงครัวกลางอ่ะ
โอ้ ใช่ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
คือ มันของมันพันนี้มันไม่ได้เรียนรู้กันง่ายเนาะใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นไงครับแบร์เฮาส์ตอนนี้จะไปไหนต่อ
ตอนนี้จะไปไหนมีเป้า20สาขาเหมือนกันค่ะพี่เบียร์เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยคลานอยู่สาขาที่11อยู่เลยพี่เบียร์
เหมือนกันนะ โอเค ค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆ
อีก 9สาขา
อีก9สาขาโอเคเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค แล้วอย่าลืมดู เดี๋ยวจะไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เคยบอกกับที่อื่นเดี๋ยวก็ไปดูกันเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องที่เราเลือกทำเลตรงนี้นิดนึงคือตรงนี้มันเป็นแบบจุดที่คนเขาไม่ค่อยสนใจในโครงการนะ คนก็จะไปอยู่ในข้างในหมดเพราะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมีโซนทำอีเวนต์อะไรเงี้ยคนก็จะคาดว่าจะไปเปิดร้านต้องเปิดตรงนู้นอันนี้มันเป็นเหมือนทางออกของโครงการนะแต่เรามองว่าเป็นร้านที่แบบอยู่ตรงนี้แล้วมันเด่นดีคือตรงนี้เป็นร้าน car care ใช่ไหมครับ ป้ายนี้เห็นแล้วหนึ่งคนจะออกนี้เห็นทุกคนนะทุกคนที่มาโครงการนี้เห็นร้านนี้ทุกคนนะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็ถนนใหญ่เห็นหมดเนี่ยจะเห็นเลยถนนใหญ่เห็นหมดพอถนนใหญ่เห็นหมดเนี่ยมันก็เป็น eye catch ที่แบบคนเห็นได้เงี้ยแล้วเราใช้สีแดงที่เอ๊ะคนต้องหันมามองอะร้านอะไรถึงแม้ว่าอาจจะอ่านส้มตำคอหมูย่างอะไรไม่ออกหรือเจ๊แดงเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย แต่วันหนึ่งเขาเดินกลับมาเขาต้องสงสัยว่าเป็นร้านอะไรเงี้ยทำให้เขาเรียกว่าดึงจุดสนใจได้เลยเลือกทำเลนี้ค่าเช่าก็ถูกกว่าข้างในด้วยก็บางทีถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลือกทำเลเปิดร้านเนี่ยอาจจะต้องดู หลายๆอย่างดูค่าเช่าอย่างเดียวก็ไม่ได้คนเยอะอย่างเดียวอาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าคนเยอะอาจจะค่าเช่าแพงเกินไปและทำให้คนเลือกยากเนี่ยก็สำคัญแต่เราก็พยายามเลือกให้มันเด่นนะครับก็อย่างน้อยตรงนี้ไม่มีคู่แข่งในเรื่องร้านอาหารเนาะต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับแต่ก่อนนี้เคยเปิดแบบต้องเอายอดขายวันแรกให้เยอะอะไรเงี้ยซึ่งจริงแล้วไม่ใช่หรอกร้านมันไม่ได้เปิดวันเดียวมันเปิดตลอดมันเปิดไปอีกหลายวันเป็นหลายเดือนหลายปีนะครับก็ค่อยๆทำให้ดีที่สุดนะ เอาลูกน้องเป็นหลักด้วยว่าลูกน้องเนี่ยทำได้ไหมนะครับถ้าทำไม่ได้ฝืนเปิดไปก็เหนื่อยเปล่าคือทุกวันนี้ผมก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรร้านเลยมามันเปิดแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนะปล่อยให้น้องๆเขารันได้อันนี้คือกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันก็เราต้องทำก่อนนะทำเหนื่อยก่อนนะจนสอนคนอื่นได้คนอื่นก็สอนต่อลูกน้องได้เป็นพีระมิดไปนะครับอันนี้เป็นที่มาของผมไม่ต้องอยู่ร้านแล้วนะ ประมาณนั้นครับเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าผมจะพาไปไหนต่อนะว่า มีที่ไหนน่าจะไปถ่ายว่าทำงานอะไรนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับเรื่องงานและ ทำงานราบรื่นสวัสดีบ๊ายบาย
하품하는 모습까지도 내 스타일이야. 온 마음이 잘 맞아. 내가 숨이 벅차올라. 네가 날 부를 때마다 입가에.